เชิญคนแรกหยิบมีดได้เลยค่ะเชิญเชฟเชษค่ะ
โอ้ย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 
จาน
มันเยอะไป
เชฟทำไมต้องเยอะขนาดเนี้ย
ฝากด้วยนะจาน
ฝากด้วย
มีกาบมีดกาบอะไรกันด้วยอย่างอะซามูลงซามูไรกูไม่รู้ท่าจะมีทีเหลวไหม
อะไร
เชิญเชฟโน้ตค่ะ
อะไรญี่ปุ่น
คอนได้ครับ
ซอสกับเมน
โปรตีนกับซอส
ปลาหมึกยักษ์ทาโกะ
ขาแก่ครับ
ตัวโปรตีนกับตัวซอสตอนนั้นผมคิดเองได้เลยครับว่ามันต้องคู่กันใครจะเจอใคร
นกพิราบครับโอ้โห เข้าขามาก
ซอสแกงอ่อมเพี้ย
เพี้ยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคิดดีๆก่อนนะคะเหลือสองมีดสุดท้าย
ตอนแรกผมจะเลือกที่อยู่ซ้ายมือนะครับ
เอาดีๆนะอีน็อกเอ้ย
ผมเปลี่ยนใจเปลี่ยนไปหยิบมีดข้างขวานะครับถ้าเลือกผิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนะครับ
ซอส
ซอสแกงฮังเล
รู้จักไหมคะ
รู้จักครับผมเคยกินแต่ผมไม่เคยทำนะครับ
เอ็กซ์ โอ
ซอส เอ็กซ์ โอ
ในชีวิตไม่เคยทำเลยซอส เอ็กซ์ โอ
ซอส เอ็กซ์ โอ ถ้าผมได้ผมชิลมากนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามัน ผิดหวังนิดนึง
แล้วใครจะคู่ใครเนี่ยเลย
และแน่นอนนะครับคนที่ได้โปรตีนจะต้องจับคู่กับคนที่ได้ซอสเพื่อให้จานอาหารออกมาสมบูรณ์แบบ
กระต่ายต้องเอาซอสตัวไหนอีกนะผมจะไม่เป็นคนเลือกดีกว่าจะเป็นคนให้เขาเลือก
เชิญพวกคุณเลือกคู่กันได้เลยครับ
เฮ้ยกวางมันมีกลิ่นสาบนะน่าจะเอามาเล่นกับแกงเขียวหวานได้เขียวหวาน
ได้อยู่นะ
เชฟพลอยก็บอกว่าโอเค
ไหนใครถือซอสบ้างใครถือซอสบ้าง
เอาเรื่องนี้จะต้องทะเลาะกันแน่นอนเราก็เป็นคนแบบโวยวายหยาบคายดูกันดีกว่าเออไปสบายใจกว่าไปเอาแบบวันนี้สบายใจเป็นหลักนะ
มาไม่อยู่อยู่อยู่
พี่อยู่กับ
อยู่กับพี่ก็ได้
โอเค
ผมโอเค
สวรรค์มาโปรด
นัดเราถือซอสอะไร
แกงเหลือง
มาเลยมาแกงเหลือง แกงเหลืองกระต่าย
ของพี่อะไร
กระต่ายมาก
ระต่าย
มามานี่เลย มาเลย
เขากำลังฉายแสงอยู่ดีมึงอย่าเพิ่งไปยุ่งเขา เอาไง
ใช่
มาดึงข้อมือไป อืมมึงจะไปเหรอ โอเค ดีครับเหมือนช่วยชีวิตไว้
พี่ไม่มีใครคู่กับพี่เลยเหรอ
โอเคเอาคนนี้ไม่เลือกแล้วกันมาครับผม
เออกระต่ายฮังเลไหม
กระต่ายฮังเลก็อร่อยมา
โชคดีก็มาได้แกงฮังเล
ทีมสีส้มนะครับเชฟแม็กกี้ได้ขาแกะกับเชฟกุ๊ก
ซอสแกง
ซอสแกงอ่อมเพลี้ยทีมสีเทานะครับเชฟเดชปลาหมึกยักษ์กับเชฟนัทซอสแกงเหลืองคุณทั้งสองทีมจะได้ทำอาหารก่อนและได้เสิร์ฟเป็นสองทีมแรก
มันจะเป็นมาตรฐานของข้างหลังถ้าคนอื่นเขาทำไม่เทียบเท่าเราเราก็ถือว่าเราได้เปรียบ
เราเชื่อว่าหากคุณได้ทำงานกับเพื่อนมีเพื่อนมาช่วยเติมเต็มก็จะทำให้เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
การทำงานเป็นคู่จะพาให้เราไปถึงจุดหมายและก็มีสมองสองอันเนาะ มันก็น่าจะดีกว่าเดี่ยวอยู่แล้วครับ
Heliconia H Group.